พี่นัทกีตาร์นะคะ พี่นัทมือกลองนะคะ อ่ะส่วนฝั่งนี้พี่โอ๊ตนะ ฝั่งนี้พี่เนนะคะ มาถ่ายรูปกัน เอารูปไปเอาโอเค มีคนทำหัวใจนำละ หัวใจนะ โอเคค่ะหนึ่งสองสาม อีกทีนะหนึ่งสองสาม มีกล้องมีกล้องงานด้วยนะทุกคนอีกรูปนะ หนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะ บ๊ายบาย สนุกกันต่อนะทุกคน เจอกันนะคะ บ๊ายบาย